สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมในเกม Art of War 3 นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่น AI กับคุณสินนะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าผมเล่นกับคุณสินผมจะไปกับเขาได้ไหมนะครับผม แต่ผมก็ได้รับคำสอนจากเขานะครับ เขาก็บอกว่าให้ส่งทหารชุดแรกนะครับ ผมไปตรงกลางก่อนนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปเรื่อยนะครับผม โอเค เอ้ยส่งทหารไปตรงกลาง แล้วก็ขึ้นโรงงานนะครับผม แล้วก็ขึ้นบ้าน3ขึ้นบ้าน3มีโรงงานผลิตทหารรถค้อน2อันนะครับผม แล้วก็มีทหารราบนะครับ3โรงงานนะครับผม โอเคครับ จังหวะนี้ต้องพร้อมมาแหละนะครับผม เดี๋ยวเราทางคุณสินเขาโหลดก่อนนะครับเนี่ย เราก็เจอกับ AI level 11 เหมือนกันเรานะครับผม ดูทรงแล้วต้องพึ่งคุณสินนะครับ เพราะคุณสินเขามีทหารที่แข็งแกร่ง แล้วก็ดีของผมนะครับ พร้อม โอเคครับ จังหวะนี้ก็มีทหารอย่างที่เราพูดถึงนะครับทุกคน โอเคครับผม เดี๋ยวผมก็จะเป็นเซตหนึ่งนะครับ เดี๋ยวส่งไปตามที่คุณสินบอกใช่ไหม ผมต้องลงโรงงาน ศูนย์จุดหาก่อนนะครับผม บ้านขึ้นได้เลยนะครับ แล้วก็ขึ้นโรงงานนี้นะครับผม แล้วก็สร้างโรงงานนี้หนึ่งโรงงานนะครับผม โอเคครับ สร้างทางโรงงานไฟฟ้าไว้สักหน่อยนะครับผมเอ้ยแมวก่อน เดี๋ยวเอาทางโรงงานผลิตทหารราบ3โรงงานนะครับผม โอเคครับผมตามที่เขาพูดเลยนะ แล้วก็ขึ้นโรงงานนี้ด้วยนะครับผม โอเคครับ จะส่งทางทหารนะครับ เดี๋ยวมาตรงนี้หน่อยดิ ต้นเกมมาก็เป็นฮีโร่ของเพื่อนเราเป็นฮีโร่เครื่องบินนะครับผมแต่ของผมก็เป็นฮีโร่เป็นตัวซีราฟิมนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็จะส่งทางทหารผมไปดีไหม เพราะว่าทางไฟฟ้าผมก็ยังพออยู่ โอเค ผมสร้างทางโรงงานไฟฟ้าดีกว่านะครับผม ผมก็ใช้ทางทหารยิงปืนกลนะครับผมมาเก็บแถวตู้คอนเทนเนอร์ตรงนี้นะครับผม โอเคครับ ทางเพื่อนก็ได้ใช้โจมตีนะครับผม ทางผมต้องใช้บูทโจมตีช่วยนะครับ เนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ยนะครับผม โอเค จังหวะนี้ทางเราก็ต้องโจมตีช่วยเพื่อนนะครับผม โจมตีช่วยเพื่อนไป เดี๋ยวต้องโจมตีเป็นรถใหญ่นะครับผม เพราะว่าถ้าเราโจมตีรถเล็กก็ไม่ถนัดนะครับผม ทหารของฝ่ายตรงข้ามก็เป็นทหารยิงปืนกล แล้วก็ทหารยิง RPG นะครับผม โอเคครับ ผมต้องถอยตัวรถไต้ฝุ่นออกมาก่อนนะ เพราะว่าผมบุกเกินจังหวะนี้ โอเคครับ เราก็รู้ได้เลยนะครับผมว่าช่วงต้นเกมนี้คือทหารของ AI นี่มันแข็งมากนะครับทุกคน ทหารของ AI มันแข็งจริงนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวส่งมาตรงนี้มานะครับผม จากนั้นทหารยิงปืนกลเราเนี่ย เดี๋ยวผมจะต้องแยกทางไป เดี๋ยวขอเก็บทางตู้คอนเทนเนอร์ตรงนี้นะครับผม ตอนนี้ทางฝ่ายตรงข้ามเป็นตัว AI นะครับผมก็ยังคงโจมตีเราอยู่นะครับ โอเค เรียบร้อยครับผม จังหวะนี้ ต้องค้นหาแล้วก็เก็บทางตู้คอนเทนเนอร์ด้วยนะครับผมถึงจะคุ้มนะครับ โอเคครับผม ทหารยิงปืนกลเราก็สามารถสู้กับทาง AI ได้นะครับอย่างที่คุณสินบอกจริงนะครับเนี่ยเพราะว่าผมอัพมา เยอะนะครับผมโอเคครับทหารปืนกลตัวนี้ขอเช็คหน่อยนะเก็บทางตู้คอนเทนเนอร์เรื่อยๆนะครับผมจังหวะนี้ โอเคครับเดี๋ยวมาตรงนี้มานะครับผมเดี๋ยวมาตั้งตรงนี้ก่อนจังหวะนี้โอเคส่งทางทหารเรามาถึงตรงนี้นะครับผมเพื่อป้องกันได้ แล้วก็ส่งทางทหารยิงปืนกลเรามาสักหน่อยนะครับผมสัก10ตัว เราก็จะต้องซื้อทางตัวรถค้อนนะครับผมโอเคครับ ทหารราบเรามาตรงนี้มานะครับผม โอเคโอเค ตอนนี้ทางคุณสินก็ได้ใช้ทาง บูธแน่นอนเลยผมว่านะเพราะว่าเขาส่งทหารมาเร็วมากนะครับผมก็ต้องใช้บูธเหมือนกันนะจังหวะนี้นะครับผมโอเคครับ ทางเราก็เจอกับทางทหารราบของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมทางคุณสินก็ช่วยป้องกันเคลียร์ทหารราบฝ่ายตรงข้ามให้นะครับผมโอเคครับถือว่าไปได้สวยเลยนะครับเนี่ยผมต้องสร้างทางรถค้อนอัดไม้เลยนะครับผมจังหวะนี้ เดี๋ยวจะต้องใช้ทางทหารยิงปืนกลด้วยนะครับผมแต่ทางผมก็เอาแค่นี้พอก่อนทหารยิงปืนกลนะครับโอเคผมก็ค่อยๆทยอยวิ่งไม้เลยนะครับผม ทางเรารถค้อนก็ยิงได้นะครับผมแล้วก็จะต้องมีเยอะๆนะครับผมถึงจะสามารถจัดการทางฝ่ายตรงข้ามได้ดีขึ้นนะครับตอนนี้ก็มีทางของชั้นล่างนะครับทุกคนมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับผม เป็นเพื่อนกำลังเก็บไปนะครับบอกเลยว่าถ้าเราเก็บครบ7อันนะครับทุกคนเราก็จะชนะทางฝ่ายตรงข้ามไปนะครับผมถ้าฝ่ายตรงข้ามเก็บได้ครบ12อันนะครับก่อนเรานะครับผมบอกเลยว่าฝ่ายตรงข้ามจะชนะเราไปนั่นเองนะครับผมโอเคครับ ผมต้องหยุดทางทหารผมไว้ก่อนนะจังหวะนี้ โอเคเพื่อนบอกว่าจัดกำลังหน่อยนะครับผมได้ครับเพื่อนได้เลยได้เลย โอเคครับจังหวะนี้ผมก็ต้องจัดกำลังนะครับผมโอเค โอเคครับ ผมก็ต้องสร้างรถค้อนไว้ก่อนจังหวะนี้นะครับผมแล้วผมก็จะต้องใช้บูทเร่งสร้างของรถนะครับเพราะว่าทหารราบผมมี11ตัวนะครับทุกคนสามารถจัดการได้อยู่แล้วแหละนะครับผมทางทหารนะครับโอเคครับผมแล้วผมต้องหยุดก่อนต้องกดหยุดนะครับจังหวะนี้โอเคครับผมจะได้ไม่ต้องวิ่งตามไปนะครับถ้าเราวิ่งตามไปบอกเลยว่าจะเสียกำลังมากยิ่งขึ้นนะครับผมยิ่งเราบวกเข้าไปนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะโจมตีทางบ้าน AI ได้อยู่แล้วนะครับผมแบบโจมตีได้เลยนะครับ ทหารของเราตรงนี้ว่าไงเพื่อน โอเคครับผม ทางฝ่ายตรงข้ามก็ส่งทหารมาอีกแล้วนะครับผมก็จะส่งทางทหารราบนะครับไปช่วยสักหน่อยแล้วกันนะครับผม โอเคครับมีตู้คอนเทนเนอร์ตรงนี้จริงด้วยนะครับผมโอเคครับขอบคุณคุณสินนะครับเนี่ยที่แนะนำ ตอนนี้ทางทหารราบผมก็ไปจัดการทางฝ่ายตรงข้ามนะครับผมเพื่อนว่าหยุดก่อนหยุดก่อนใช่ไหมโอเคครับผมได้ หรือว่าจะช่วยต่อดี โอเคครับผมป้องกันทางบ้านด้วยใช่ไหมครับโอเคครับผมได้ครับ ผมต้องสร้างป้อมยิงปืนป้องกันไว้หน่อยนะอย่างเงี้ยนะครับผม โอเคเดี๋ยวสร้างทาง ป้อมยิงปืนปืนกลด้วยนะครับผม ทางเพื่อนก็ส่งทางทหารราบมาตรงนี้ใช่ไหมโอเคอ๋อแยกเป็น2กำลังใช่ไหมครับ โอเคครับผมเริ่มเข้าใจแล้วนะครับผม เพื่อนจะบอกว่าให้เราแบบ แยกเป็น2กำลังนะครับจังหวะนี้ผมต้องป้องกันทางข้างด้วยนะครับผมโอเคครับผมในทางทหารราบผมก็จะบุกเข้าไปทำไมวะเนี่ยนะครับผมแป๊บนึงนะ ผมต้องมาไว้แถวบ้านตรงนี้ก่อนนะครับผมโอเคโอเค อย่าบุกเข้าไปเยอะนะครับอันตรายนะครับผมตอนจากแรกที่มี11ตัวนะครับนี่เหลือแค่9ตัวนะครับผมฝ่ายตรงข้ามก็บุกเข้ามาเรื่อยนะครับผมจังหวะนี้ โอเคครับ ทหารราบเรา7ตัวก็หยุดก่อนหยุดหยุดหยุด หยุดโอเคครับผมเดี๋ยวทางรถคอนเราหยุดเหมือนกันนะครับผมหยุดเหมือนกันหยุดเหมือนกันอย่าบุกเยอะนะครับอย่าบุกเยอะอันตรายนะครับผมอันตราย เรียบร้อยครับจังหวะนี้ทางเพื่อนเราก็ส่งทางตัวรถปืนกลรถค้อนนะครับผมแล้วก็ทหารยิงปืนกลนะครับผมไปโจมตีทางข้างบ้านฝ่ายตรงข้ามนะครับ ทางผมต้องรวมกำลังอีกสักนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าแค่นี้มันไม่พอนะครับผมต้องรวมกำลังอีกเยอะๆเลยนะครับผม โอเคครับ อุ้ย AI มีด้วยเหรอฮีโร่อ่ะมันจะส่งเลเวียธานไหมมันอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยเพื่อน ผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าฝ่าย AI อ่ะมันส่งทางเลเวียธานมาด้วยอ่ะนะครับผมเพิ่งรู้เลยจริงๆนะครับผมแต่ก็ไม่คิดว่าจะถึงขั้นนี้นะครับ และอีกฝั่งจะเจอกับอะไรครับเนี่ยนะครับผม โอเค ตอนนี้ทางเราก็กำลังเก็บอันที่4นะครับทุกคนก็ต้องใช้เวลาในการเก็บอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยโอเคครับผมทางเราก็ป้องกันทางฝ่าย AI ได้นะครับทุกคนตอนนี้ทางคุณสินก็มีการขยับทางทหารเพื่อไม่ฝ่ายตรงข้ามเข้ามาแย่งได้นะครับโอเคครับขอบคุณนะครับผมตอนนี้ผมต้องจัดการทหารผมให้เรียบร้อยก่อนจังหวะนี้เดี๋ยวขอจัดเรียงทหารผมให้เป็นระเบียบเรียบร้อยก่อนให้เป็นแนวตรงเลยนะครับผมจังหวะนี้โอเค โอเคครับ โอเคครับผมต้องจัดเรียงเรื่อยๆจังหวะนี้ทางทหารของเราตรงนี้ตัวค้อนของเรามีประมาณ7ตัวนะครับผมอีก1ตัวก็เป็น10ตัวใช่ปะโอเคครับผม ทางทหารยิงปืนกลได้สักหน่อยนะครับทุกคนเดี๋ยวก็จะเตรียมบุกนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวบุกมาตรงนี้ก่อนเลยดีกว่า ว่าไงคิวมาเก็บอะไรอะ นักล่าอัดคลิปอยู่ ตอนนี้ก็มีทางเพื่อนเรานะครับผมมีการเปลี่ยนแผนใช่ไหมออกมานะครับผมจู่โจมใช่ไหมเพื่อน ได้ครับผมได้ครับผม มีเลเวียธานได้ไง งงเหมือนกันครับบอกเพื่อนไปงี้นะครับผมแปลกใจมากนะธรรมดาเล่นด่านนี้มันไม่เคยเจอนะครับผมเลเวียธานอะแต่ฉากนี้มันมีว่ะผมยังงงอยู่เหมือนกันนะเพื่อน แต่ก็ต้องบอกเลยว่าแปลกใจเหมือนกันนะครับทุกคนที่แบบว่า ทาง GM ผมคิดว่าน่าจะปรับเปลี่ยนการเล่นใหม่นะครับเพื่อไม่ให้ทั้งฝ่าย ของคนที่จบเร็วนะครับผมจบได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับก็เลยมีฮีโร่เข้ามาช่วยนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าจากยากอยู่นะครับผมกลายเป็นยากมาอีกนะครับผม โอเคแล้วทหารฝ่ายตรงข้ามก็แข็งแกร่งมากๆด้วยนะครับผมโอเคครับผมส่งทหารชุดนี้นะครับผมเดี๋ยวลองโจมตีข้างๆนะดูนะครับผมดูซิว่าจะสู้ได้ไหม รถคอนไปก่อนเดี๋ยวทางทหารยิงโอ้โหไม่ไหววะโอ้ล้อเล่นวะเนี่ยใบสันเหรอเฮ้ยสาระวะเนี่ยแป๊บนึงนะครับผมเฮ้ยแป๊บนึงนะใบสันเฮ้ย สาระวะเนี่ยล้อเล่นวะเนี่ยนะครับผม สาระเอาเนี่ยใบสันอันติใส่เลยนะครับผมอะเกินไปเกินไปจริงๆนะครับผมส่งไปเมื่อกี้แบบโดนชุดเดียวคือหายเลย ใช่เพื่อนต้องอยู่แค่ตรงกลางทั้งนั้นนะครับจังหวะนี้นะครับผมเดี๋ยวผมต้องมีทหารป้องกันตรงข้างๆด้วยนะถ้าไม่ทหารป้องกันทางข้างๆอะไรก็ไม่ได้นะครับผมเพราะว่า ไม่รู้ว่า AI จะเอาทหารมาก่อกวนหรือเปล่านะครับผมโอเคครับ งงมากงงมากทุกคนเป็นอะไรกันครับเนี่ยทั้งเรเวียทานทั้งไวสัน <laughs> ตึงเกินนะครับผมตึงเกินว่ะจังหวะทั้งเพื่อนเราก็ส่งทางทหารยิงปืนกลนะครับผมไปจัดการทางทหารราบฝ่ายตรงข้ามนะครับบอกเลยว่าทหารราบของคุณสินนี่เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ยทหารยิงปืนกลอ่ะยิงโคตรแรงอ่ะ ฝ่ายไอ้ sniper ฝ่ายตรงข้ามยิงยังไม่เข้าอ่ะคิดดูดีนะครับผมโอเคครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับเนี่ยโอเคครับทหารตัวนี้มาเก็บก่อนนะครับผมฝ่ายตรงข้าม AI นะครับผมก็ส่งทหารขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมคิดว่าเกมนี้น่าจะจบภายใน 12 นาทีนะครับทุกคนผมคิดว่าทาง GM น่าจะล็อกการแข่งขันไว้ประมาณนี้นะครับผมตอนนี้ทาง สีแดงก็ส่งทางเครื่องบินรบมานะครับโอ้โหบอกเลยว่ามีการจัดการแล้วก็ ทางทหารของเราอยู่เรื่อยเลยนะครับเนี่ยเอ้ยเอาเรื่องจัดเลยนะ เหมือนมันรู้ครับทุกคนว่าทหารใครแข็งแกร่งอะครับมันก็เลยส่งทางเครื่องบินรบนะครับผมมาโจมตีทางทหารของคนนั้น ให้ลดเหลือน้อยมากมากที่สุดนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าทำได้จริงๆนะครับผมโอเค ส่วนตัวนี้ผมขอขึ้นโรงงานดีกว่านะครับด้านข้างไม่ไหวครับ <laughs> ธรรมดาเล่นด่านนี้นะครับทุกคนก็ไม่เคยเจอเลยนะไม่เคยเจอเลยนะครับผมทางฮีโร่ของฝ่ายต่อต้านนะทางฮีโร่ของฝ่าย AI นะครับทุกคนแต่ patch นี้เจอฮีโร่เฉยเลยนะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ เวอร์มากนะครับผมเป็นอะไรที่อลังการเกินไปนะครับผมโอ้โหบอกเลยจังหวะนี้ต้องมีการใส่กันแล้วจังหวะนี้ครับผมส่งทางทหารยิงปืนกลนะครับเดี๋ยวบุกเข้าไปโดนเลยดีกว่านะครับผมว่าทหารยิง BG ยิง sniper ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันจัดการทางทหารของเราอยู่เรื่อยนะครับผม <laughs> อย่าว่าแค่คุณใช่ไหมครับ <laughs> คุณสินก็ยังอึ้งอ่ะคิดดูดิ <laughs> แพทนี้มันอะไรกันครับเนี่ยทุกคนแบบว่ามี AI ใช้ทางฮีโร่ได้นะครับผมทางเราใช้ฮีโร่แบบว่ายังพอได้ใช่ไหมฝ่ายตรงข้ามใช้ฮีโร่ได้นะครับผมมันตึงเกินไปนะครับ จังหวะนี้ทางไอตัว อีเวนต์ของเราก็ลงมาอีกแล้วนะครับผมแต่ผมขอส่งทหารตัวนี้ไปเก็บดีกว่านะครับทุกคนโอเคครับทางคุณสินก็ย้ายที่นะครับผมโอเคครับทางผมขอรับหน้าไว้ก่อนกันแล้วกันนะครับผมเพราะว่าจบแค่นี้ก็คือชนะแล้วนะครับผม ชัยชนะต้องกลายเป็นของพวกเราดิเพื่อนโอเคครับผมแต่น้องผมก็ตรงชุดนี้ผมก็ไว้ตรงนี้แหละนะครับผมเพราะว่ายังไงก็จัดการได้แค่ประมาณนี้นะครับผมบอกเลยว่าจัดการได้11นาทีนะครับทุกคนตอนแรกผมคิดว่าจะเป็น12นาทีนะครับบอกเลยว่าเกินคาดนะครับผมคุณสินทำได้ 100% นะครับทุกคนทั้งผมก็ ทำได้ 86% นะครับทุกคนก็บอกเลยว่าสมน้ำสมเนื้อเลยนะครับเนี่ย ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมจะทำคลิปต่อไปแล้วนะครับทุกคนขอบคุณครับ